Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมฐากรจาก Home Space Design วันนี้จะมาพาเยี่ยมชมไซต์ก่อสร้าง โครงการบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ ไซต์นี้ก็อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ แต่ทางทีมงานก็รับสร้างบ้านทั้งเขตปริมณฑลด้วยนะครับ ที่ตั้งโครงการก็ประมาณนี้ครับ นี่คือรูปแบบตัวบ้านที่ได้ดีไซน์ไว้ หลังนี้จะเป็นการออกแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับ หากผู้ชมท่านใดที่สนใจกำลังจะสร้างบ้านในพื้นที่ของท่านเองนะ ปรึกษาทางทีมงานได้นะครับ ที่คุณฐากร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ แปด สอง สี่ ให้คำปรึกษาเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการก่อสร้างจริงจนบ้านเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ ที่จอดรถสองคัน โครงสร้างของตัวบ้านก็จะขึ้นงานด้วยคสลนะครับ คอนกรีตเสริมเหล็ก งานก่อผนังก็จะเป็นงานก่ออิฐมวลเบา ตามมาตรฐานงานก่อสร้าง พอเริ่มเข้ามาในตัวบ้าน พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องพักผ่อน พอถัดเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่บันไดขึ้นชั้นสองนะตรงนี้เป็นโถงบันได บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบกว่าตารางวา ถัดไปก็จะเป็นห้องอาหารแล้วก็ห้องครัว แพนทรีเตรียมอาหารนะครับ ส่วนห้องด้านหลังก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะฮะพื้นที่ชั้นล่างก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองฮะ หลังคาก็จะเป็นทรงปัญญามุงด้วยกระเบื้อง ซีแพคโมเนียนะ ระหว่างที่กำลังขึ้นงานผนังเราก็จะขึ้นโครงหลังคาไปด้วยนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ที่อยู่ด้านหน้านะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นห้องนอนของ ลูกชายแล้วก็ลูกสาว สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พอขึ้นผนังมุงหลังคาชั้นสองเสร็จ เราก็จะมาอัปเดตเป็นระยะนะครับ ฝากติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ